สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะขึ้น rank Grand แต้ม 22,000 นะ วันนี้ผมก็แบบยังไงอ่ะไม่ได้เอาเพื่อนไปนะ แบบไปเอา 2-1 เลยแบบโคตรใจกล้านะครับ เพราะว่าแบบไม่มีเพื่อนดันนะครับทุกคนถ้าไม่มีเพื่อนอย่างนี้ผมก็ safe safe นะครับ เพราะว่าถ้าดันโซโล่เนี่ยมันบวกไม่เต็มนะครับ ถึงผมจะได้ที่ 1 ก็ตามมันบวกไม่เต็มผมเลยมาโซโล่นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะ คือคอนเทนต์นี่ก็แบบว่า R21 แบบตามที่คนดูเรียกร้องมาบางคนนะ เฉพาะบางคนเรียกร้องมาว่าพี่เมือง 2-1 ให้ดูหน่อยในเมื่อ 4-1 สู้เขาไม่ได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ไปดูในเกมเลย ตานี้ก็ประมาณกลางๆ ตึงๆนะครับ แล้วก็เมื่อต้นคลิปแล้วก็จะมีแคน MG ขอเข้ามาใช่ไหมที่ผมไม่รับเพราะว่าผมไม่รู้จักนะครับ ถ้าผมไม่รู้จักฝีมือแล้วแบบผมอ่ะ ถ้ามีเพื่อนเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ผมจะชอบดาวนะครับ ทุกคน ผมเลยแบบยังไงไม่รับเข้ามาดีกว่า ถ้ารับเข้ามาถ้าผมเผลอดาวปุ๊บเขาหาเหรียญไม่ได้แถมไปตายภาระผมอีกนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเออไปโซโล่เนี่ยแหละแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็ไม่แบบ ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเราด้วยเราแบบแรงเขาลบอะไรอย่างนี้เนาะเออ แล้วที่ผมไม่ลงคลิปเมื่อวาน เพราะว่าผมยังไม่ขึ้นแต้ม 20,000 22,000 นะครับ แล้วที่ผมไม่ทำลงก็เพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับ ย้ายห้องแบบย้ายตัวเองมาเรียนที่เชียงใหม่แล้วแบบมาอยู่ห้องนะผมก็ชอบใช้นะครับ ใช้นู่นใช้นี่ไปล้างจานล้างของนะครับ ที่พูดได้อะไรนะ ที่พูดได้ไม่ใช่อะไรนะครับน้าไม่อยู่นะไปทำงานกลางคืนนะครับ ทุกคน <laughs> ผมอยู่กับลูกของน้านะครับ ให้เอาลูกน้านอนแล้วก็ภารกิจผมก็สำเร็จนะครับสำหรับตอนนี้ผมพับจออยู่นะครับ ถ้าเราพับจออย่างนี้เรามีโอกาสโดดไปได้ไกลๆนะครับ ก็คือแบบว่าได้ไกลอะผมจะไปเกาะแก้ว ไม่ใช่เกาะแก้ว จะกระดกลิ้นทำไม ผมไปเกาะแก้วนะครับ เราก็สามารถถึงแบบเร็วๆอย่างนี้นะครับ แบบไม่ต้องขับรถหรือไม่ต้องโหนสลิงมานะครับ ทุกคน แล้วผมก็ฟาร์มของมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ทุกคนแล้วผมไปเผลอบังเอิญไปมีคนมาเปิดกล่องเหลืองแทนผมนะครับ เพราะว่าแถวนี้ผมยังไม่ได้มาฟาร์มนะครับ ทุกคนผมเลยเดินไล่เช็คเลยนะ ถ้าเราเดินไล่เช็ค ถ้าเราไม่เช็คให้ทั่วเขาอาจจะดักยิงเราได้นะครับ ทุกคน แล้วเราก็แบบไม่ได้ทันตั้งตัวเราอาจจะตายภายในไม่กี่วินาทีนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ ผมโดนยิงทีนี่แบบแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ ผมยิงเขานี่กว่าจะตาย โอ้โห ยาวนานมาก แล้วช็อตนี้นะครับทุกคน ผมก็มั่นใจแล้วว่าเขามาชุบเพื่อนนะครับ ยังไงก็ไอตัวนี้แน่นอน 100% นะครับทุกคนเพราะว่ามันใกล้จากกล่องเหลืองแล้วก็ใกล้ตู้ชุบมากเอ้าไม่ใช่ใกล้ที่ชุบนะครับมันก็ดูออกง่ายๆเลยนะ ผมไปเอาเขาเลยนะครับทุกคนแบบใจเย็นๆนะรอเขาชุบเสร็จนะครับผมมีมีดแล้วก็ผมไม่มี damage คนเหลือแค่20คนนะครับเพราะฉะนั้นผมรอปาดเขา down แล้วก็ผมจะเอามีดซ้ำหัวสัก700 damage นะครับผมก็เฉลี่ยได้ประมาณ 3,000 นะครับแล้วก็ผมก็ปาดหัวเขาเลยนะครับแล้วเขาก็ตกลงไปในน้ำนะพอตกลงไปในน้ำคือตายเลยนะครับก็คืออดได้ kill เลยที่พูดว่าเฉลี่ย 3,000 คือพูดผิดนะครับเฉลี่ยคือได้ประมาณ1,000นะครับถ้าสมมุติว่าผมยิงเขา down ผมได้200 damage แล้วก็มาซ้ำอีกประมาณ700ก็เกือบพันเลยนะ900 กว่าอาจจะถึงพันด้วยซ้ำนะครับตัดมาตรงนี้ผมได้ยินเสียงปืนนะครับทุกคนพอผมได้ยินเสียงปืนผมก็มาเข้าในวงดักก่อนเลยนะเพราะว่าผมได้เปรียบนะครับอยู่หลังที่แอบแล้วก็ยิงเลยครับทุกคนแล้วผมก็ได้ kill มาได้อย่างง่ายดายนะครับถือว่าแบบ kill แบบชิวๆเลยนะคนนี้แล้วผมก็ไปเอาคนที่เขากำลังยิงนะครับทุกคนแล้วเขาก็วิ่งลงล่างนะคติประจำใจของเราก็คือถ้าเราไม่อยากพลาดไม่อยากตายก็คือใจเย็นๆนะครับค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบผมก็เดินตามหลังเขานะครับเดินตามไปเรื่อยๆเลย ถ้าแบบเขาหันสวนมาเราก็ตั้งไอ้วอลปิดนะครับเราไอ้วอลปิดแล้วก็เราสวนเขานะครับเราสามารถเอาชนะเขาได้นะครับแค่เราใจเย็นๆนะครับค่อยๆเดินค่อยๆปาดนะครับถ้าทุกคนใจเย็นแล้วก็มีโอกาสขึ้นแรงสูงได้นะครับเล่นบ่อยๆเล่นนานๆแต่ว่าตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าผมปาดไปนะครับปาดยาวๆผมลากหัว AC ไม่มีของแต่งนะครับก็คือมีแค่ของแต่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ damage เบาหน่อยกระโดดมาจอนนี้ก็ตามที่เห็นครับโอ้ทิ่มไปสิครับแล้วผมก็เดินไล่หาคิวมาเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วจนผมวิ่งมาตรงนี้แล้วผังเอิญเจอคนนะครับผมเอา AC ลากไป1เม็ดแล้วก็เข้าหัวแล้วผมก็อัดตัวไปนะครับแตกไปผมใจเย็นๆนะครับผมไล่เช็คเพื่อนเขาก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเราอาจจะแบบกำลังเก็บของอยู่โดนสวนหัวแตกนะครับผมโดนบ่อยมากนะครับประสบการณ์จะสอนให้เรานะครับก็เหมือนความรักเลยครับโดนหลอกแล้วอย่าเป็นไอควายให้เขาหลอกอีกนะครับทุกคนจำไว้ ปาดมาผมก็มีคนมาอีกนะครับผมปาดไปนะผมใจเย็นมากนะครับดูความใจเย็นของผมนะครับทุกคนผมเดินแบบชิลๆเลยนะแบบเดินแบบไม่กลัวอะไรแบบใจเย็นมากนะครับถ้าไม่ใจเย็นทำไม่ได้นะครับอย่างนี้ผมก็ใจเย็นนะครับค่อยๆปาดนะครับผมรอนะครับรอจังหวะเขาสวนนะครับแล้วก็ตั้งไอ้วอลปิดนะครับปาดหัวเขาปุ๊บผมก็ตั้งไอ้วอลปิดปั๊บนะครับแบบ ให้เขาชะล่าใจแล้วก็เราปาดสวนเขานะครับนี่คือแบบวิธีของผมนะแล้วก็ เขายืนนิ่งแบบวัดกับผมอย่างนี้ผม AC ลากหัวแตกไปนะครับ ขนาดแค่จับ1นะเนี่ยยังตึงขนาดนี้ ถ้าจับ3จับอะไรนี่โอ้โหไม่ขนาดนะไม่จะขนาดไหนนะครับ ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ ให้เวลาผมปรับตัวหน่อยนะ ตอนนี้มันก็ยิงดาวนะครับ ผมก็ซ้ำเขามาได้1คิวนะ ถือว่าเป็นคิวที่ดีของเรา แล้วก็เพื่อนเขาก็ยิงผมนะครับ แล้วผมสวนนะครับ มุมของผมเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าผมโผล่ออกไปทั้งตัวนะครับ ผมเลยมาเล่นมุมนี้นะครับ พอมาเล่นมุมนี้ปุ๊บเขาไม่โผล่นะครับ ผมเลยตัดสินใจอ้อมดีกว่านะครับ ทุกคน แล้วเขาก็โดนเข้าหลังนะครับ ผมเลยอ้อมเลยนะ ได้โอกาสของเราละ แล้วพอผมได้เช็คมาระยะหนึ่งแล้วก็มีตัวสะกิดผมจากระยะไกลผมสวนกลับนะครับ ผมแบบ AC ผมถ้ามีจับ2หรือจับ3นี่มันน่าจะตายนะครับ แล้วผมก็ยิงหลังเขานะครับ ได้คิวฟรีๆมาอีก1นะครับ ถือว่าผมพกดวงมาเต็มกระเป๋านะครับ ทุกคนทำอะไรก็แบบดีไปหมดเลยนะถือว่าแบบ มันอยากให้เราขึ้นที่จริงผมไม่ได้ขึ้นหลายวันแล้วแหละ ผมจะขึ้นหลายวันแล้วนะตอน คือจะขึ้นหลายวันแล้วนะ ผมแบบอัดคลิปหลายครั้งมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้น วันนี้มันต้องขึ้น ถ้าไม่ขึ้นก็โอ้ ผมหมดคำจะพูดแล้วจริงๆ ตอนนี้ก็เหลือในแมป4คนนะครับ ไอตัวที่วิ่งไปบ้านแดง1ตัว แล้วก็ตัวข้างหน้าผม1ตัวนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้นะ ผมเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็เขายิงฮิวจิ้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 ว แล้วตัวข้างหน้าผมเขาก็แบบตั้งไอวอลนะครับ แบบผมโรคจิตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ทุกคนแบบอยากโดนสะกิดแล้วก็ตั้งไอวอลนะครับ คือแบบผมเดินแบบโล่งมากๆ โล่งจัดๆนะครับ ผมก็ไล่ป่าเลยนะ มันไม่โผล่ มันไม่กล้าวัดว่ะทุกคน โอ้ เสียดายนะครับ แบบไม่ใจเลยอะ คือแบบผมเดินโคตรโล่งโคตรเอ๋อดูดีเนี่ย ผมเดินแบบโล่งจัดๆเลยนะทุกคนดูเนี่ย เนี่ยผมลงแบบผมเดินไม่ใช่ลงพูดผิด แล้วผมก็ระเบิดน้ำแข็งขว้างใส่เขานะครับ ตอนนี้ในแมปเหลือ3นะครับ ผมโดนลุมแล้วนะครับทุกคน แล้วผมแบบผมมาช็อตสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ โอ้ยทุกคนเสียดายใต้วอลปิดก่อนนะ แล้วแบบผมมาตรงนี้ผมลากไป โอ้โหทุกคนมันเลยหัว เอ้าโดน VSS โอ้โหช็อตนี้ผมจัดเลยว่ะ คือแบบยังไงอะ AC แบบถ้ามีจับนะทุกคนผมว่าหัวแตกแน่นอนไอตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับ การันตีเราขึ้นแน่นอนนะ เห็นไหมเนี่ย ถ้าผมแบบไปเล่นโซโล่อย่างเงี้ย ผมไม่ขึ้นแน่นอนนะ แต่ว่าพอผมเล่นคู่ปุ๊บนะครับ ถึงจะ 2-1 แต่ผมก็ชนะได้นะครับทุกคน เพราะว่าผมไหวอยู่แล้วนะ ถ้า 4-1 อันนี้ก็คือไม่ไหวนะ 4-1 แต่ถือว่าดีนะครับ เราขึ้นแล้วนะครับ แรงแกรน 22,000